ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟบางซื่อนะฮะจะไปตลิ่งชันครับพี่น้องครับนั่งรถไฟสายสีแดงนะฮะบอกต้นบอกว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงมาสนะฮะโอ้โห บาวเองกับว่าเอ๊ะประเทศไทยมันคือบ่เคยโฆษณานะว่าเป็นรถไฟความเร็วสูง
ดู
ฮะ เป็นได้ไง
บ้านนั้นสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ
โอ้โห
ประเทศไทยนี่ ถ้าว่าสนามบินต้องสุวรรณภูมิเนาะ
ต้องสุวรรณภูมิ
ถ้า ถ้าสถานีรถไฟต้องสถานีกลางบางซื่อเนาะสุดยอดเนาะ
คือ จริงๆเนี่ยรถไฟเนี่ยนะถ้าเรากับรถไฟเด้
แม่แม่แม่
บางซื่อกับรถไฟเนี่ยบางคนอาจจะบ่ฮู้เลยว่าต้น
แม่นรถไฟคือการรถไฟมันมันมันทุกระบบอยู่นี่เข้าใจบ่
เออ
มีทั้งรถทัวร์มีทั้งรถไฟมีทั้งรถไฟฟ้า
อ๋อ
แบบว่าต่ออนาคตต่อหน้าเพิ่นเฮ็ดให้แบบครบวงจรนะอยู่นี่นะเข้าใจบ่ครบวงจร
คืออยากจะบอกกันเลยว่ารถเนี่ย มีทั้งรถ รถทัวร์เนาะ
แม่น
แล้วสถานที่เนี่ยกว้างรถไฟนะ
แม่น แม่น มีทางรถเมล์
โอ้โหคือมันคือเหมาะขนาดเลย
ป้ายรถเมล์มีต่างหาก ครบวงจรนะครบวงจรอยู่นี่
คือนี่รถไฟแต่แต่แต่รถไฟเนี่ย จะได้เห็นถึงความสะอาด
อืม
รถไฟเศร้าบาท
สาวบาท
อืม
เศร้าบาท
ตอนเฮาสิไปนี่คือรถไฟสาวบาท
แต่ว่าวิ่งได้หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือเอาฝากฝากว่าตอนฮะ
ไวบ่นี่ อันนี้รถรถไฟความความความเร็วสูงบ่เลยว่าจังได
ไม่
คันคือบ้านเฮารถไฟความเร็วสูงแต่ประเทศไทยกันรถไฟความเร็วปานกลาง
อ๋อ
เออแต่บ้านเฮาความเร็วสูงเพิ่นฮ้อง
อันนี้คือคือธรรมดาคันว่าแล้วกันนะ
ธรรมดา
คือคืออยากจะบอกว่าอาจจะเร็วกว่าในประเทศไทย
แม่แม่เร็วเร็วสุดในประเทศไทยว่าง่ายซะ
อ่ะ เร็วกว่าอย่างอย่างอย่างสุวรรณภูมิก็ร้อยสี่สิบ
แม่
ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบหกไอพอลลีลิง อันนี้เท่าไหร่บาตัวเนี่ยร้อยห้าสิบ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
แม่
อ๋อ
แต่แต่เพิ่นบ่ได้ว่าว่าโอ้ยเป็นรถไฟความความไวสูงได้ความเร็วสูงได้นะ
บ่ความไวสูงต้องสองร้อยห้าสิบ สามร้อย
อ๋อ
รถไฟรถไฟความเร็วสูงเพิ่นคือสร้างอยู่ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างอยู่เนาะ
เพิ่น
เขาไอ้ถ้าหากว่าความไวสูงนี่สูงสุดในเท่าใดอยู่ไทยสมมุติ
คิดประมาณสามร้อย
สามร้อย
ก็ต้องสองร้อยสิบขึ้นนะจะเป็นรถไฟความเร็วสูง
อืม อืม
บัดนี้สิบ่ย้านบ่เฮานั่งมันไวเด้
ย่านยัง
มันไวเด้
เอาขี่เครื่องบินให้ไวแล้ววะ
คือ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 ที่ที่จริงเลยนะว่าวายอนด้วยสถานีที่มันติดติดกันนะ รถอาจจะบแรงถึงสองร้อยห้าสิบ
อืม
อาจจะแรงแค่ร้อยร้อย
เป็นยังเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะเฮ็ดรถไฟความเร็วสูงสถานีมันห่างๆกันบ่เพราะความไวของอะไร ของรถ
ไป คือ บ่าวยอดจะตกใจว่ายี่สิบบาท รถสะอาดรถมีแอร์
มัน มันถูกหั้นนะ
ที่นั่งนี่บอกเลยว่าโอ้โห คือราคาเศร้าบาทกับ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 การบริการคุ้มค่าเลยบ่มีได้สิมาห้องกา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 กบ่มีเด้ขายปิ้งไก่ขาย
เอาฮอดแป้
ขายน้ำ
เอาฮอดแป้เป็นรถกันบ่มี
<laughs>
<laughs>
บ่มี สะอาด บ่ยอดขึ้นไปก็ห้ามเสียงดังได้บ่แม่นว่าสิ เอามารยาทอยู่ลาวมาใส่บ่ได้เด้
เดี๋ยวก็บ่ฮู้เบายอดมาแรงๆเบายอดยังว่าฮ้องกาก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 อยู่เห็นมันมันงามเด้
คือคือบ่าวยอดนี่มามาประเทศไทยนี่ก็ก็น่าจะหลายเดือนเนาะแต่ว่ายังไม่เคยมานั่งรถไฟ
แม่นแม่นแม่นยังบ่เคย
รถไฟอ่ะสายสีแดงนี่บ่าวยอดเห็นมันนะสีแดงนะ
อ๋อคือทุกคันจะต้องเป็นสีแดง แม่นแล้วบ่เนี่ย
คืออันนี้จะเป็นรถชานเมืองรถไฟชานเมืองสายสีแดง
อ๋อ
นี่เลยเห็นไหม เห็นปะ
โอ้พี่น้องพี่น้องเนาะ
อย่างดีเลยเนาะ
โอ้มีมีคนขับบ่
ฮะ
มีบ่รถแบบนี้
ต้องมีแล้วต้องมีคนขับแล้ว
อ๋อ
นี่แหละสิ่งสิ่งที่ที่ที่อยากจะบอกบ่าวยอดว่า บริการแบบ สะอาดนะฮะสะอาดนี่นับตั้งแต่ย่างขึ้นไปนี่ สะอาดปะ
โอ้พี่น้องพี่น้อง้
โอ
อืมนั่งได้บ่
ที่นั่งสีแดง อันนี้จะเป็นที่นั่งสำรองเลยเป็นที่นั่งสำรองสำหรับผู้ทุพพลภาพบ่าวต้น
มีหยังมาดิ
สำหรับพระ
ว้ายเพิ่นนี่
คือเราเห็นเราอย่าไปนั่งแล้วบ่าวยอดตรงนั้น
อ๋อ
นี่นี่นี่เบิ่งนี่ นี่นี่นี่ ที่ใบกระเป๋านี่
อ๋อ
เบิ่งเนี่ยจะยอดนี่
นี่สแตนเลสดิ
เนาะ เมื่อกี้นี้บ่จะตื่น บ่าวต้นเพิ่นเพิ่นขึ้นตลอดเพิ่นมาตลอด แต่ว่าพี่น้อง แต่ว่าฮู้ว่าจังเพิ่นพาบ่ยอดไปนั่งสำหรับไอ้พระสงฆ์บ่ สำหรับพระสงฆ์เนาะเพิ่น เพิ่นพาบ่ยอดผิดเมื่อกี้นี่คันแม่นบ่ยอดไปนั่งนี่เพิ่นสิบุลลีบ่ยอดขนาดใดเพราะว่าบ่ยอดเพิ่งมานะ แต่ว่านี่เพิ่นแบบว่า
บ่ต้นก็ลืมเบิ่งนะบ่ต้นแบบว่าขึ้นมาเห็นว่างแล้วก็นั่งเลยบ่ได้เบิ่งเพราะว่าโต๊ะเก้าอี้ว่างลายเนาะเก้าอี้ว่างว่าง นี่นะ รถไฟสายนี้สิ่งที่บ่ต้นมากนะคือความสะอาด
โอ้
สีนี่สีนี่บ่บ่ต้นมากขนาดสีนี่ กับนี่นี่
สเตนเลสนี่พี่น้องเนาะ
แม่นครับ
อันนี้นะ
โอ้ก็บอกยอดลองดูว่าราคาที่เราซื้อตั๋วมา
ซาวบาท
ซาวบาท
กับเที่ยวนางนี่
อ๋อพี่น้อง
มันแมนอยู่ปะ
แอร์เย็นช่ำปกติปกติบ่ยอดคนเมารถนะ
ท่านท่านว่า อย่าเสียงดังได้
แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะบอกยอดอยู่ที่ห้องโดยสารผมว่าต้องอย่าเสียงดังนะ
อ๋อ ตื่น
คันคันว่าบ่มี บ่มีงานเฮ็ดก็คือมานั่งรถกลับไปกลับมาก็ได้ครับ
รถกำลังเสียออกจากสถานีแล้วว่ายอด
โอ้ บ่สิ่งสิ่งที่แบบว่าเราเห็นเนาะไอ้อยู่ในประเทศไทยนะแบบเรานั่งรถจะบ่เขาจะบ่ค่อยเว้ากันเนาะมีแต่เรานะเว้ากันเนาะ
ก็แน่นอนครับมารยาทบ่ดีเนาะ
โอ้
ถ้าถ้าจะให้ดีบอกยอดต้องไปดูวิวตรงหน้าต่างนะ
บ่บ่ยอดย้านบ่ยอดสินั่งนี่ เอาบ่เคยมาได้เป็นตาย้านนะ สะอาดเนาะสะอาดแล้วก็เงียบเนาะเพิ่นจะบ่เว้าเลยเนาะ บ่ต้นเป็นหยังบ่ต้นคือซึมๆมื้อนี้
เมื่อยเรียกเมื่อย
ฮะ อ๋อพี่น้องพี่น้อง
ปากช่อง ป๊าดนี่แหละนี่จะเป็น
มึงบ่ยอดจะ ขับกล้องให้เบิ่งนะพี่เนาะ โอ้ โอ้ ว้าพี่น้องคือโลกอนาคตเนาะนี่คือ
ลง
ประเทศไทยนะพี่น้องโอ้พี่น้อง เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยเห็นพ่อแม่พี่น้องอยากให้อีพ่ออีแม่มาเบิ่งเนาะ ว้า อันยังคือมาหลายอันแท้
สัมผัสครั้งแรกพี่น้อง fc ที่เข้ามาสู่
โอ้ พี่น้องพี่น้องเนาะ บ่าวยอดอยากให้เบิ่งพี่น้อง
สำหรับครั้งแรกพี่น้อง fc เข้ามาสู่สถานพี่น้องแล้วก็บ่าวต้นนั่ง
บ่าวยอดอยากให้มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
รถไฟฟ้าสายสีแดง
ว้า
กรุงเทพมหานครปากช่องมาปาอีพอที่พาออกมาเบิ่งโลกปัจจุบัน บ่าวยอดบ่เคยเห็นจัก
พี่น้องพี่น้อง
ค่ารถยี่สิบบาทแต่นั่งรถไฟสวนลุพี่น้อง
ค่ารถยี่สิบบาทพี่น้อง
นี่เด้ออีพ่ออีแม่มาเบิ่งเลย นี่คือแม่นภาพ เอ ไอ นี่บ่แม่นภาพสามมิติ นี่คือภาพตัวจริง รถไฟความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงราคาแค่ยี่สิบบาท
โอ้สวนจตุจักรอยู่พุ่นเหรอแม่นบ่
ใช่ใช่
แม่นบ่
แม่น
โอ้ ว้า ราคาที่ข้างลุ่มก็แม่นรถไฟ
นั่นไงนั่นไง
ใช่อ๋อ รถไฟเก่าบ่รถไฟหยังเพิ่นทิ่มแล้วบ่
รถไฟนี่แหละ
ฮะ
รถไฟนี่แหละ
อ่ะเพิ่นคือจอดตากแดดเลย
เป็นอาคารซ่อมบำรุงเนี่ย
ซ่อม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 
รถไฟจะซ่อมหรือว่าจะเป็นอู่จอด
อ๋อ
โอ้โหบ่ยอด
แม่นหยังอันนี้สุดยอด โอ้แม่นหยัง
ชักชันนะบ่ยอด
อันนี้ก็รถไฟสายสายสีแดงนั่นแหละไปนู่น
เออ
เข้าใจไหมไปดูสิ
มันเป็นจัก อาสิขี่ไปได้ซะไปล่ะ
เออ
โอ้ แต่ว่ามีการทดสอบเนาะ ราคาวิวยี่สิบบาทนะเนาะบ่บ่เนาะ ราคาวิวยี่สิบบาทโอ้พี่น้องพี่น้อง บ่าวยอดอยากให้เบิ่งเนาะ
อ่า บ่ยอดไหวบ่
ไวนะ ความไวนี่ก็เป็น เป็นตาย้านนะสำหรับผู้บ่เคยขี่บ่เคยนั่งครับบ่ยอดแต่ว่าสิ่งที่คุ้มค่ามันนี่นะก็คือไอ้บ่บ่ ราคายี่สิบบาทเนาะได้ชมวิวแบบนี้นะราคายี่สิบบาทถือว่าคุ้มเลย